สวัสดีครับ ผม Luechai Designer มาอีกแล้วครับท่าน วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่มาชวนพี่ๆน้องๆมาทำคอมพิวเตอร์แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรก็หามาชวน ทำโน่นทำนี่ไปเลยนะครับ เพราะว่า มันมายุคถึงยุคนี้แล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับเราต้องเปลี่ยนแล้วครับ ไม่เปลี่ยนไม่ได้แล้ว โลกมันหมุนเร็ว ถ้าไม่เปลี่ยนแล้วก็ ย่ำอยู่กับที่เดินหน้าไม่ได้ ถ้าเกิดใครอยากไปต่อต้องเปลี่ยนครับ จากแว็กจากแกะแว็ก จากขึ้นมือ นี่แหละครับ เราต้องเปลี่ยนครับ เพื่อจะได้ไปต่อนะ เพราะถ้าเกิดว่า ทำเหมือนเดิม มันก็ออกมารู้ๆกันอยู่แล้วครับเป็นช่างแว็กช่างพิมพ์ เราทำมาหลายปีแล้ว รู้คอนเซ็ปต์ของมันอยู่แล้ว เจ้านายก็ถามนั่นแหละ เดือนหนึ่ง 4-5 ชิ้นอย่างเงี้ย มันเริ่มไม่ใช่แล้ว มันจะมีปัญหาพวกผมก็คือมันช้า ทำพิมพ์นะ4 ชิ้น 5 ชิ้น ก็มันก็ทำมือก็ทำได้ ประมาณนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าจะปุ๊บปับปุ๊บปับ เดือนมัน10 ชิ้นมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ได้เลยไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ถึงว่ามันต้องเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยน ก็ ผมก็ทำพิมพ์เหมือนกัน มันไม่ไหวแล้ว จุดหนึ่งสายตาเราพออายุมากขึ้นแล้วก็สายตาไม่ได้แล้วอ่ะมันเริ่ม เอียงมั่งเบี้ยวมั่ง มันก็ต้องไปตาม อายุของเรา ก็ต้องเลยมาชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ย มาทำคอมพิวเตอร์ เพื่อจะได้ ไปต่อนะบางคนก็ ต้องเดินต่อ ไม่ใช่จะอยู่กับที่มันก็ คือว่าอะไร มันก็ ลำบากหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเราใจมันได้มันก็โอเคนะ ถ้าตั้งใจจะกูจะเปลี่ยนนี่ก็คือเปลี่ยนได้ ขึ้นอยู่กับเรา ไม่อยากจะเปลี่ยนหรือว่ากลัว ก็ ผมก็เคยกลัว กลัวโน่นกลัวนี่ แต่เราไม่ได้ออกงานก่อนนี่เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อย ทำที่บริษัท ช่างพิมพ์อย่างเงี้ย แล้วก็กลับบ้านก็ทำคอมพิวเตอร์มันก็หมุนเวียนพอเริ่มซ้อมเข้าเรื่อยๆเริ่มเข้ามือ ก็ถึงจะค่อยมาเปลี่ยน จากขึ้นมือเป็นทำคอมพิวเตอร์ไม่ใช่เปลี่ยนพลึบทีเดียวนะครับมันไม่ได้นะ เราก็ต้องทำมาหากิน ไม่ใช่ทำคอมพิวเตอร์ปุ๊บมันจะเก่งเลยได้เลยไม่ใช่ มันก็เหมือนทำ ขึ้นแว็กขึ้นมือเหมือนกันแหละมันก็ต้องใช้เวลาฝึกฝนเหมือนกัน แต่ค่อยๆฝึกไปเรื่อยแล้วก็มันก็เกินไปเรื่อย ก็เลยมาชวนพี่น้องนะครับ มาทำด้วยกัน เพราะว่าเรา มันชนกำแพงอ่ะมันไปไหนไม่ได้อ่ะ มันหยุดอยู่ที่ตรงนั้นแหละ เราทำมาหลายปีแล้วรู้ หลายชิ้นก็ได้อยู่แค่นั้นแหละไม่ได้หนีอะไรมาก เพราะ คือ 4-5 ชิ้น 6 ชิ้นนี่เต็มที่แล้ว แล้วทีนี้เบี้ยว พอเสมียนมาเช็คดูเบี้ยวมันก็เอาอีกแล้ว จาก4 วันเพิ่มอีก แก้อีกเป็นวัน2 วันอีกแหละ ก็วนลูปอยู่อย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ไปไหนทันที ก็ขึ้นมือนะ ผมไม่ได้แอนตี้ขึ้นมือนะก็คือเรา มาชวนเพื่อนๆไปต่อนะไม่ใช่ว่า แต่เรามีเทคนิคของการขึ้นพิมพ์มาโอเคแล้วเทคนิคขึ้นแว็กอะโอเคแล้ว มันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะสุดยอดแล้ว แต่หมายความว่าเราอยากจะไปต่อเราจะต่อยังไง ก็เลย นี่แหละครับมาเป็น เอามาชวนนี่ อันนี้ก็เอางานมาให้ดูด้วยนี่งานใบไม้นี่สวย นี่ครับ ก็ดูใบไม้ สองใบมันประกบกันแล้วก็ฝัง ลายหนามด้วยอย่างเงี้ย นี่ครับ เราเป็นช่างพิมพ์เรารู้อยู่แล้วว่าดูหน้าตาเป็นยังไงเรารู้หมดแล้ว เราจะทำยังไง ฝังยังไง รู้หมดแล้วครับ ก็คือจะได้เปรียบช่างแว็กช่างพิมพ์นี้มาทำคอมพิวเตอร์อุ้ยสบาย สบายไป8 อย่างว้า ก็เขาเอามุกตลกด้วย <laughs> จะได้ไม่เครียด <laughs> โอเค โอเค ถ้าดูแล้วครับคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็จะหา ข้อมูลดีๆมาให้พี่ๆน้องมาดู ก็ยังไงก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ